งามพี่น้อง เขาว่าให้ไปเอาข้างในว่าซั่น มันจังสวย นี่ งามๆ ทั้งนั้นค่ะ โอ้ย เสียดายเด้เนาะ บ่ได้ไปทางอื่น เอาแถวๆ นี้แล้ว มันอยู่ติดถนนค่ะ ผู้ใดผ่านไปผ่านมาเห็นเก็บนี่ เพิ่นก็จอดนำกันค่ะ ถุงมือพร้อม มีดพร้อม ถุงพร้อม ทุกอย่างนี่พร้อมเลยค่ะพี่น้อง โอ้ย สะออน สะออน นี่ว่าปอกให้ ระวังมีด ปอก
有啊。
อากาศก็เย็นๆ พี่น้อง อากาศเย็นดีอะ สบาย บ่มีแดดค่ะ ผุ่นใหญ่นั่น เราหอบเอา หอบเอา <laughs> หอบทั้งฮากทั้งต้นเลยเด้อค่ะพี่น้อง <laughs> ไฮ <laughs> 不知道 <laughs> พ้อกันกับเซฮายแล้วเนาะ โอ้ย สะออนเลยว่ะ พี่น้อง โอ้ย หลาย 应该够了吧，老公？
够了啦。
嗯。
走走走。
拿起来。
这个虫太多了啦，这个你要
可以了。
这个要煮的啦，你这种要做泡菜，你要看好，不然要拿里面一点才能做泡菜。这个有虫蛋。
我要拿一点给工厂。
这个烂成这样了还捡，啊，这个不要了啦。
พี่น้องบ่แม่นว่ามันกินบ่ได้เด้ค่ะ มันยังกินได้อยู่ มันก็ยังงามอยู่ไหมคะ
还有一个袋子不是吗？
对 เต็มอยู่ เอาไปใส่รถเฮา
还要吗？
这里我又拿好了，你帮我装就好了。เอาฉันเอาไปใส่รถพี่น้อง สะออน สะออนบ้านเพิ่นเนาะค่ะ ของบ้านเพิ่น เพิ่นบ่กิน เฮากินค่ะพี่น้องค่ะ จักหน่อยคันเพิ่นบ่มีคนมาเอานี่เพิ่นก็แบบว่าสิไถถิ่มเด้อค่ะนี่ ไถถิ่มเบิด ถ้าบ่มาเอา
好啦，我过一下啦。
อ่ะ แค่นี้ เอาฉันก็สิเล็มออก อันใดแมงก็เล็มออกค่ะ
下次看到呢，烂到里面就不要用了。
我是看外前面它比较漂亮啊，我不知道里面
你要下面先打开呀。
有没有ดูอันนี้
对啊，你要旁边先打开啊，下面漂亮才割啊。
ใส่มือเดียว ก็งามเลยล่ะ ไผว่าบ่งาม ในเปียง โอ้ย สะออน สะออนเด้เนาะ เพีย งามคัก พี่ อันนี้ มื้อหนึ่ง มีแต่งามๆ ตัว ไผว่าบ่งาม นี่แหละบ่รู้ว่ามันของดี มันมีแมงนี่ บ่งบอกว่าบ่ได้ใส่ยา บ่มีแมงนี่พี่น้อง 你的后面还有两个，后面。
这个。
对，都是我们的。你的前面还有三个。
这个。
มาเอาเรื่อยๆค่ะพี่น้อง มีคนมาเอาเรื่อยๆค่ะ เอาถุงมาใส่ อันนี้คันมีสามกระสอบก็สิเอาไปสามกระสอบได้เดี๋ยวนี้ อันนี้มันได้แค่ เอามาแค่สองกระสอบ เดี๋ยวก็สิไปแจกพี่แจกน้องค่ะพี่น้อง กินบ่เบิดดอก ก็ของกินที่แท้ก็สิวางสองสามหัวนี่ล่ะ นอกนั้นก็สิเอาไปแจกพี่แจกน้องค่ะ หลาย หลายแฮงเลย ยังเต็มอยู่ บ่แม่นน้อยๆ มีแต่แนวเดียวอ้อยต่อย มันเปียง มีแต่หัวงามๆเด้พี่น้อง มีแต่หัวงามๆค่ะ เบิ่งในเปียง สะออน สะออนค่ะ
什么都很简单。